วันนี้ก็ลองอัดกับโปรแกรมใหม่นะคะ ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็วันนี้เป็น bad hair day. It's my bad hair day, so I'm wearing a cap and glasses on. So yeah. ช่วงนี้รับปริญญาเยอะ พรุ่งนี้ราชภัฏสุราษฎร์ก็รับ ยังสอนราชภัฏสุราษฎร์นะคะ สมมุติถ้าใครยังงงไม่รู้จักอะไรเงี้ย ก็เลยจะน่าจะพูดถึงข้อความที่แสดงความยินดี พยายามจะ Google หาอยู่ แล้วก็อยากจะพูดแต่ว่าไม่รู้จะยังไงหาหาไปหาหามา ก็เจออยู่คำหนึ่งที่ใช้เสมอทุกปีนะคะ แล้วก็คนก็ยังเจอใช้ผิดทุกตลอดเวลา วิธีการที่พูดง่ายสุดในการแสดงความยินดีสำหรับบัณฑิตใหม่ หรือว่าความสิ่งที่น่าดีใจทั้งหลายเนี่ย เวลาจะแสดงความยินดีใช้พูดคำนี้นะคะ Congratulations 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 ยินดีด้วยนะคะ หรือว่ายินดีด้วยนะครับ แต่ว่าคนใช้ผิดบ่อยคือมักจะลืมเติม s คำนี้เนี่ยติดไปเลย s ห้อยห้อยท้ายไปตลอด ยังไงก็ห้ามนะคะ ห้ามที่จะลืมเด็ดขาด Congratulations congratulations หรือถ้าสมมุติจะสั้นๆก็แค่ congrats congrats ก็คือตัดให้สั้นตรงคำว่า relation ตัดออกไปเติม s ยังไง s ก็ยังคงต้องอยู่นะคะ ใช้แสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ หรือว่าโอกาสต่างๆ เลื่อนตำแหน่งได้เงินเดือนเพิ่ม ใช้คำนี้ได้ตลอดเลยนะคะ ใช้คำว่า congratulations หรือจะพูดยังไงดีถ้าบางทีก็จะได้ยินบ่อยๆคำหนึ่งคือ yo yo way to go มาถูกทางแล้วทำต่อไป way to go นะคะ แต่จริงๆ แล้วอยากให้ยึดคำว่า congratulations ไว้ดีกว่า โอเค สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความเอาไปใช้กันซะ Congratulations, new graduates! Alright, see you guys later. Keep practicing.